ดีจ้าพี่น้อง ฉันไปเก็บผักบุ้งในสวนมานี่ มาลวกใส่กับวุ้นเส้น ทำก๋วยเตี๋ยวกิน น้ำซุปฉันต้มตั้งแต่เมื่อวานนี่ นี่ หน้าตานี่ใส่หมูสามชั้นไปดา แล้วก็หมูหมัก นี่ ใส่ไปง่ายๆ สไตล์ Oley คือเก่าพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีนี่ มาใส่น้ำซุปจะต้มไว้เมื่อวานนี่ มีซี่โครงหมูดานี่ ซี่โครงหมูดา ใส่น้ำซุป ใส่ซี่โครงหมูลงไปดาพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำ โอ้ น้ำเข้มข้นดี ฉันใส่แกนสับปะรดไปดานี่ พี่น้อง น่ากินนี่ เติมน้ำส้มสายชู แล้วก็เติมพริกลงไป พริกนี่ก็คั่วเอง นี่ ถั่วป่น ถั่วก็ซื้อมาป่นเอง มาตำ มาบดเองเนาะ กระเทียมเจียวก็เจียวเองเนาะ อยู่นี่มีแต่ทำเองหมดเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อเขาแพง ต้องหัดทำกินเอง ดูหน้าตาน่าอร่อยไหมพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ก๋วยเตี๋ยวหมู สวัสดีจ้า